ก่อนนอนพี่น้อง สวดมนต์ไหว้พระก่อนนอนเนาะ ทำเป็นประจำ ตอนเช้า เอ้ย ตอนแลงกะเข้านอนแล้วก็ไหว้พระสวดมนต์ก่อนนอนนะคะ เป็นสิริมงคลแก่เจ้าของเองเนาะค่ะเนาะ อ่ะ กราบพระกันจ้า อ่ะ กราบพระ ไปกราบพระ เอาวางไว้สิ เออ วันนี้สมุดพ่อกราบ กราบ กราบ อ่ะ นะโมตัสสะก่อน นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ไหว้ด้วย นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ กราบ กราบครับ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ กราบครับ เอาสวดดิ หนูก็ท่องเลยสิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆัง นะมามิ กราบ กราบ โอ้ ไม่เอา กราบอย่างนี้สิลูก ไม่เอาอย่างนั้นน่ะ กราบ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ เดี๋ยว ปิดเนี่ยเลย พุทธัง สรณัง คัจฉามิ สวดดิ เดี๋ยว เดี๋ยวค่ะ แป๊บหนึ่ง เอาหนังสือหายไป หน้าหายไปใส่เลย เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยว เอ้า หนังสือของยายหายไปไหนแล้วล่ะน้องฟิว อ่ะ ไตรสรณคมน์ พุทธัง สรณัง คัจฉามิ ไตรสรณคมน์ค่ะ ธัมมัง สรณัง คัจฉามิ สังฆัง สรณัง คัจฉามิ ทุติยัมปิ พุทธัง สรณัง คัจฉามิ ทุติยัมปิ ธัมมัง สรณัง คัจฉามิ ทุติยัมปิ สังฆัง สรณัง คัจฉามิ ตติยัมปิ พุทธัง สรณัง คัจฉามิ ไหว้ดีๆ สิลูก ตติยัมปิ พุทธัง สรณัง คัจฉามิ ตติยัมปิ ธัมมัง สรณัง คัจฉามิ ตติยัมปิ สังฆัง สรณัง คัจฉามิ สาธุ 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 ท่องไอ้สรณคมน์ ไตรสรณคมน์ ปาณาเร็ว ปาณาติปา ศีลห้าค่ะ ปาณาติปาตา เวระมณี สิกขาปะทัง สมาธิยามิ อทินนาทานา เวระมณี สิกขาปะทัง สมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณี สิ